สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังขนสิ่งขนของ ออกมาแล้วครับได้กลับบ้านแท้แน่นอนมื้อนี้ นะครับ
แล้วไปดูตัวเองในช่องเสี่ยนนท์บอสเสี่ยวด้วยกับพ่อแม่น้องนะได้ออกยูทูบ
ต่อที่ไหนคะตอนนี้แม่
ครับ
ไม่ได้ไปดูหรอกเพราะมาแต่ทำงานแต่ว่าดูในยูทูบตลอด
ไปเลยครับไป
ขอบคุณคุณพยาบาลด้วยนะครับดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่นะครับ น้องนอนอยู่ห้องนี้นะครับ นี่พระเอกต้องให้ห้องนี้ให้พี่น้องเบิ้งน้ำนี่นี่
ไปหลุดแล้วด้วยครับเมื่อกี้นึง
แมนครับ พี่น้องเรียกร้องเนาะ เลขเตียงเลขอีหยังไว้ตี นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ทำตามสัญญาแล้วนะครับ นี่คือเลขเตียงที่น้องอิงนอนนะครับ ผมมานอนลูกมองนี่แหละเราผมไปเลียวเห็นพอดีตัวน้อยหน่อย ครับ มือแรงนะครับ ไปให้กำลังใจกันได้ที่ บางปูกม34นะครับ ส่ง กลับแล้วนะครับ ครับมื่อนี้ส่งหมอลำกับอีสานนะครับ นี่ ครับลงมาสั้นล่างแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนเอารถกอล์ฟมาครับนะครับ ฝากนะครับ FC ผู้ใดที่บ้านได้ไปกดติดตามช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิงนะครับ เข้าไปกดติดตามช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ สดชื่นแล้ว สดชื่นแล้ว โพสแล้ว พอโจโพสได้5 นาทีเมื่อกี้นี่
เซตาคอร์ด
ฮะ
เซตาคอร์ด
อะไรอย่างก็
เซตาคอร์ด
ขอบคุณในหน้าด้วย ในหน้าโอนตังค์ไว้50,000เลย
ขอบคุณพ่อโจจ่าที่โอนเยอะเลยล่ะใจค่ะลูกบาท
เนี่ย ไป โอ้เพิ่นเห็นฝรั่งหนวดยาวเพิ่นว่าซันตาคลอส เพิ่นจะไปส่งอยู่รถไหม หรือไง เดี๋ยวรถวนลงมา
จะ
แล้วของผมอยู่ชั้น 3
ถ่ายอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอกันแมรี่บอกสิเลยรู้สึก จึ๊ก ไปส่งเจ้าไปส่งลูกเช้าให้มันแล้วตัวขึ้นมา
ครับ ต้องไปด้วยเพราะเราเฮ็ดก็ต้องไปด้วย มื้อนี้ก็กลับอีสานแล้วไหม
แล้วจะเป็นลม
นี่นะครับ พี่น้องได้หายคิดถึง
เอาได้ลงมาแล้ว
ครับ
คือไผ่กับคือลูก
อย่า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 อันตรายอันตรายออกยูทูบไม่ได้แล้วนี่
โอ้ยใช่กินแบบกินได้ โอ้อัลมอนด์ เนี่ย
เอาส่อมอีกเอาโหลดไปหั่นคัดเค็ดแขว
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนหมู
ไม่ทันค่ะพี่พยาบาลชั้น 8ถ่ายไปแล้วค่ะ
เขามารอหน้าลิฟต์นะจ๊ะ เราถ่ายหน้าลิฟต์ค่ะ
โอ๊ย จะน้ำมันเปลี่ยนดอกอึ มันคือมีแต่ขนมปังแท้
อ๋อแกกินโลดมันก็ปากจริงแหละแล้วก็ใส่ปากโลด
เมื่อไหร่ขึ้นบ้านใหม่น่ะ
โลด
เดี๋ยวไปด้วยนะคนศรีสะเกษเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
คนอำเภอวังหินนะเนี่ย บ้านใกล้ๆกันเลย
วิ่งบ่
วิ่งมาลูกมันวิ่งปะเนี่ยหรือว่าปกติแล้ว ธรรมดามันออกมามันยี่วิ่งวิ่งยิงหน่อยเด้
เขากินเขาออมมันเกลือไม่สักพักก่อนโอเค ตายไปอีกมันก็ยังมีอันนั้นดูถูกจังค่ะ แล้วยังเป็นรู้ว่าไม่ได้กินเขา
โอ้ยขึ้นเนี่ย
มันตรงกลางๆมันค่อยมีครีม
โอ้ยว้าวแม่มันไม่เห็นไอ้ปวดหัว
ลูกคนบริกินปวดหัวได้หนิกาแฟ
โอ้ย
แม่
คนละอย่างคนหนึ่งความดันเนาะ
คนหนึ่งกัน
หนึ่งดันคนละ ไม่ได้เมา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 ไม่ได้ยิน
แม่
อุ้ยจะแสบแทนไม่ดี
เป็นยังไง
โอ้ยไม่ใช่อิ่มแทนเข่ากูเลย
ใครมุกกันเนี่ยว่ามุกกระรอกกระเดีย เต๋
ยิงกินมา
อู้
กิน
แม่จะกินอย่างเขา
โอ้ยเอาลูกกัน
ไปกินข้าวอยู่บ้านเนาะ
ไม่สิไปกิน ไม่สิไป
ไปสั่ง
มันมีนมเป็นบ่อย
ข้าวไปกินอยู่บ้าน
มันเป็นครีม
เอาเดี๋ยวเอาขึ้นไปเอารถ
ถ่ายรูปก่อน แม่ไม่ถ่ายรูป
แม่ไปถ่ายรูป
ขนมไทยบอก
ขอบคุณโรงพยาบาลบางประกอบ9นะครับ ดูแลอาการลุงยิงเป็นอย่างดีครับ
รถสะพานลอย
แล้วก็ขอบคุณพ่อโจนะครับ พ่อโจ
ยางขามสะพานลอย
เปลูกสาว
พ่อโจเป็นไหนหนาเด็ก
เป็นในหนามาให้แต่เมื่อคืนนี่ สุดยอดเลยนะครับ
ไปทางไหน
แล้วก็ขอบคุณ FC นะครับทั้งบ้านฮัก เฮ็ดมาไล รับขวัญอีลาครับ ผู้ใดอยากรับขวัญอีลาใส่ล่ะ
ขอบคุณพ่อนนท์ขอบคุณพ่อโจด้วยจ้า ขอบคุณสอนนุชขอบคุณสาวหน่อยเพชรแพงขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ขอบคุณบ้านฮัก ลิงน้อยขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิง ขอบคุณบ้านโฮมฮัก ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลนี่ที่ดูแลน้องเป็นอย่างดีแม่หน่อย ขอให้ทุกๆคนเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนได้จ้า
โอ้ขอบคุณพี่ธวัชชัยด้วยโอนเงินมาเมื่อกี้เนี่ยปิ๊งมาเมื่อกี้1,000 บาท
พี่ธวัชชัยโอ้ยมีหลายคนที่เพิ่นโอนมาจาก
บอดอันนี้เพื่อนโอนแล้วเพื่อนทักเฟซผมมา
แม่นอันนี้แม่หน่อยไล่บ่ถึงไล่บ่หอดจอดบ่ถึงกะขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณในความหักความแพงขอบคุณในความเมตตาความยินดูอีหลาน้อยกับครอบครัวของแม่หน่อย กะขอให้พ่อแม่แม่เจริญรุ่งเรืองทุกๆด้านทุกๆคนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนทุกผู้ทุกคนครับ
ตอนนี้หิวข้าวจ้ะ
ไล่ไล่
ก็ยินให้ลูกคุณดาไม่หน่อย
นี่คือดาบมัน
เพื่อนเหลี่ยวเพื่อนน่ะ
สดชื่นแล้ว
ยิ้มได้แล้วยิ้มปุยปุยแล้ว
ไล่ไล่แม่ ก็ เฟซบุ๊กแฟนเต้นไหม
35,000จ้ะ
เท่าไหร่นะบี
35174
174
835จ้ะ
ขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ หน้าตาสดชื่น สิวกระหายเอียงกระหายเบิดเลยนอนโรงพยาบาล2 คืนน่ะเยี่ยงเลย สุดยอดเลยมือแรง
จะเดินในตัว
มือแรงก็จะได้ไปเบิ่งพี่หมอนอิงอ้อ เคยถึงอ้อ ถึงอ้อ สุดยอดขอบคุณพี่หมอนอิงด้วยดูแลน้องเป็นอย่างดีเยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมาก
ครับ
เยี่ยมจริง
เมนครับ
อุ้มแล้วแม่ แม่
เอาพ่อกันครับมือแรงครับ บางปูกม34ได้อพี่น้องครับ หลังจากมื้อนี้เขาอีกกลับอีสานแล้วครับ กลับอีสานแล้ว
ๆครับแคนดี้อยู่ในป่าต้นน้ำนั่นหรอ
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับ
เอาไปเป็นห่วงละแต่ว่าไม่รู้จำไม่ได้ เป็นยังไง